อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา บทความจากคุณพศิน อินทรวงค์ เรื่องว่าด้วยเวลาชีวิต คัดจากหนังสือวิถีปลาเป็น ของคุณพศิน อินทรวงค์ มนุษย์คิดว่าเมื่อความชรามาเยือน ความงามจะอันตรธานหายไป ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย มนุษย์ยังคงความงดงามอยู่เสมอ และความชราก็นำความงดงามอีกแบบหนึ่งมาให้ มันคือความงามที่มาพร้อมความอ่อนโยน บางเบาแต่คมกริบ ความงามชนิดนี้แตกต่างไปจากความงดงามในช่วงวัยอื่นๆ เป็นความงามที่มาจากภายใน ไม่ใช่ภายนอก ไม่ใช่ผู้ชราทุกคนจะมีความงามชนิดนี้อยู่ แม้ท่านมีความงามชนิดนี้อยู่ ลูกหลานผู้คนจะพากันรายล้อมท่าน เพราะท่านมีกระแสของความอบอุ่น ให้พวกเขาดูดซับพลังจากท่านได้ ท่านลองสังเกตดูเถิด เมื่อพูดถึงวันวัยแล้วมีเพียงวัยเยาว์และวัยชราเท่านั้นที่ให้พลังกับผู้อื่นได้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะสองวัยนี้เป็นวัยที่มีอัตตาตัวตนน้อยที่สุด สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเด็กๆทุกคนอย่างง่ายดาย แต่เกิดกับผู้ชราบางคนเท่านั้น เมื่อท่านก้าวสู่วัยชรา แม้ท่านยังเป็นผู้มากด้วยอัตตา ท่านก็คือผู้โง่เขลาและน่าเกลียดที่สุด ท่านเป็นผู้ดำเนินชีวิตมาเนิ่นนาน แต่กลับเป็นผู้ไม่เข้าใจโลก ท่านกลายเป็นฟอสซิลที่แฝงตัวอยู่ในห้างสรรพสินค้าทันสมัย สิ่งที่สูงส่งยิ่งกว่าการเปลี่ยนโลกที่วัยหนุ่มสาวกระทำก็คือ การปล่อยโลกที่วัยชราได้กระทำ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มนุษย์คนหนึ่งจะปล่อยมือจากโลก เมื่อเราเกิดมาเราร้อง เรากำมือ เปล่งเสียงลั่นระงม เหมือนว่าเราต้องได้ทุกอย่าง นั่นคือสันดานเอาแต่ใจที่ฝังอยู่ในจิตสำนึกตั้งแต่ภพชาติก่อน มันทำให้เราไม่หลับไม่นอน ท่านดูสิ เมื่อท่านหลับมีสักครั้งบ้างหรือไม่ที่ท่านกำมือ ท่านปล่อยมือ ท่านจึงหลับได้อย่างสงบ และนั่นคือภาวะของความปล่อยวาง คือภาวะของวัยชรา การปล่อยมือนั้นเป็นความงามอย่างยิ่ง แม้ถึงวันหนึ่ง ถ้าท่านมีปัญญาพอ ท่านจะสามารถปล่อยมือจากชื่อเสียง การงาน คำชื่นชม ลูกหลาน ท่านจะปล่อยมือจากทุกอย่างแม้แต่ร่างกายของท่านเอง เมื่อวัยชรามาเยือน หากจิตปราศจากปัญญา ย่อมกลายเป็นปัญหาของโลก คนหนึ่งจะเป็นภูมิปัญญาของโลก ส่วนอีกคนจะเต็มไปด้วยความกลัว5ประการ 1 คือกลัวสูญเสียความงาม 2 คือกลัวสูญเสียความสำคัญ 3 คือกลัวสุขภาพ 4 คือกลัวสูญเสียความมั่นใจ 5 คือกลัวความกลัวตาย ความกลัวตายนี้เป็นความกลัวที่ยิ่งใหญ่ เพราะท่านกำลังกลัวธรรมชาติของชีวิต กลัวในสิ่งที่เป็นตัวตนของท่าน ความตายคือปรัชญาของชีวิต เป็นบทเรียนสุดท้ายที่ท่านต้องเรียนรู้เพื่อให้ชีวิตสมบูรณ์ ท่านจงมองไปที่ต้นไม้ ใครไปบอกท่านว่าต้นไม้ที่อายุมากจะไม่สวยงาม นี่คือเรื่องอันเหลวไหล ความจริงก็คือยิ่งต้นไม้อายุมากขึ้น มันก็ยิ่งให้ร่มเงามากขึ้น ยิ่งให้ร่มเงามากขึ้น มันก็ยิ่งเป็นประโยชน์มากขึ้น สวยงามมากขึ้น ท่านไม่รู้หรือ วันที่มนุษย์จักงดงามที่สุดนั้นมีอยู่2วัน 1 คือวันที่ท่านเกิด 2 คือวันที่ท่านตาย วัยชรามาเยือนแล้ว ความงดงามใกล้บังเกิดแก่ท่านแล้ว กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์